เพียงแค่ทำภารกิจรับไปเลย skin Inosuke ฟรี สวัสดีค่ะวันนี้พี่อิงนะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับการร่วมมือการสุดพิเศษครั้งที่ 2 ระหว่าง ROV และดาบพิฆาตอสูรซึ่ง Inosuke นะคะก็จะรับบทเป็น Zephys ส่วนเซนิสึนะคะก็จะรับบทเป็นพี่มูราในส่วนเอฟเฟกต์ skill คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วน skill ที่1นะคะของ Inosuke ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และในส่วน skill ที่2นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย และในส่วน skill ที่ 3 หรือว่า ulti ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ skin นี้แจกฟรีจ้า GM ได้ออกมาประกาศแล้ว ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะบอกไว้เลยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งกิจกรรมก็ตามนี้เลยค่ะ กิจกรรม login เฉลิมการร่วมมือกันครั้งที่ 2 ระยะเวลากิจกรรมนะคะ 28 เดือน 7 ถึงวันที่ 6 เดือน 8 login 3 วันนะคะ เพื่อรับรางวัลสามารถรับรางวัลได้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมเป็นต้นไป วันที่ 1 นะคะ รับตั๋วกิจกรรมมูราเซนิซึ1อัน ในส่วนวันที่ 2 นะคะ รับบัตร skin ทดลอง Zephys Inosuke 1วัน และในส่วนของวันที่ 3 นะคะ รับตาอัญเชิญปราณสัตว์ป่า Inosuke 1ชิ้นถ้าให้พี่หญิงมาวิเคราะห์เลยนะ อันแรก Inosuke นะคะ พี่หญิงคิดว่าน่าจะแจกแบบตราอัญเชิญให้ครบแล้วเราจะได้ skin แต่พี่หญิงคิดว่าของฟรีน่าจะมากับการแลกโค้ด เพราะว่า GM ก็ประกาศเอาไว้แล้วค่ะว่า Zephys Inosuke แจกฟรีถาวรย้ำว่าถาวรอลิสย้ำว่าห้ามพลาดของฟรีพลาดแล้วพลาดเลยเสียใจแน่นอนอลิสช่วยไม่ได้นะเตือนแล้วนะ อย่าลืมเข้าเกมเพื่อกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมเป็นต้นไป บอกว่าฟรี นี่ย้ำว่าห้ามพลาดสำหรับเซนิสึนะคะ พี่หญิงคิดว่า GM น่าจะแจกฟรีมา 1 เหรียญและจากนั้นให้เราไปสุ่มหาตาอัญเชิญในร้านค้าต่อไปจนครบ แล้วก็ได้ skin ประมาณนี้ อันนี้พี่หญิงเดานะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมาบอกว่า skin Inosuke แจกฟรีนะคะ เพียงแค่ login รับตาอัญเชิญ แต่ก็จะมีกิจกรรมยิบย่อยเพื่อให้ได้ตาอัญเชิญมา ก็ต้องรอดูค่ะว่าเป็นอะไร หากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ